ประกาศเจ้ากุญแจบ้านไผ่โต๊ะเจ้าเดี๋ยวเข้าบ้านบ่ได้เนี่ยเจ้า เดี๋ยวกันได้นอนยุงเข้าน่ะ อันใดดีกับแจบ้านโต๊ะนะเจ้ามาฮับได้เนอตีน้ำตายเนี่ยนะเจ้า
ดูสินั่นแหละพระจันทร์สวยเด่นแหละสุดวันเป็นสวยเด่นงามตาที่กลางจันทร์นั้นโบราณมายายกับตาทำนาสองคนยายกับตาทำนาสองคนตัวของพี่นี่คนไร้ญาติการมีมิตรชิดแนบกระมลหากมีน้องเห็นใจสักคนมีหรือจนละก็เพียงน้ำใจมีหรือจนละก็เพียงน้ำใจ โอ้ดอก โอ้ดอกสว่าง รักใจแทบขาดและดวงใจรักใจแทบขาดและดวงใจพี่ต้องไปจากน้อง จะอยู่คู่แก่เท้าและไม่เท้ายอดทองคอยน้องรับรองเลยว่ารักพี่เท่านี้ก็พอเท่านี้ก็พอความรักพี่ไม่มีหลอนหลอกบอกตามตรงคิ้วกลุ่มจงรอพี่คนจนและไม่มีเรือนหอรอรักพี่เนี่ยแต่เพียงหัวใจรอรักพี่แต่เพียงหัวใจ เอ้าดูสินั่นแหละพระจันทร์สวยเด่นแหละสุดวันเพ็ญสวยเด่นงามตาที่กลางจันทร์นั้นโบราณมายายกับตาทำนาสองคนยายกับตาทำนาสองคนตัวของพี่นี่คนไร้ญาติการมิ่งมิตรชิดแนบกระมลหากมีน้องเห็นใจสักคนมีหรือจนแล้วก็เพียงน้ำใจมีหรือจนแล้วก็เพียงน้ำใจ โอ้ดอก โอ้ดอกสว่าง รักใจแทบขาดและดวงใจรักใจแทบขาดและดวงใจพี่ต้องไปจากน้อง จะอยู่คู่แก่เท้าและไม่เท้ายอดทองคอยน้องรับรองและว่ารักพี่เท่านี้ก็พอเท่านี้ก็พอ ความรักพี่ไม่มีหลอนหลอกบอกตามตรงคิ้วคงจึงรอพี่คนจนและไม่มีเรือนหอรอรักพี่และแต่เพียงหัวใจรอรักพี่แต่เพียงหัวใจ
เจ้านี่คือการแสดงนะคะเดี๋ยวอยู่บนนี้ก็ได้เจ้านี่คือการแสดงนะเจ้าจากชัยมงคลเจ้ากลุ่มรักสุขภาพชุมชนชัยมงคลนะขอเสียงปรบมือเป็นดังๆกำนะเจ้าเนาะ ต่อไปนี้นะเจ้าก็จะเป็นการมอบนะเจ้าของที่ระลึกเนาะ ให้กับนักแสดงนะเจ้า การแสดงชุดที่หนึ่งนะเจ้าบาสโลบนะเจ้าชุดนี้ขอเรียนเชิญคุณวุฒิพงษ์กาซองเจ้าสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เจ้านะเจ้าท่านสจแพร่เขต2นะเจ้าท่านสจ วุฒิพงษ์นะเจ้าเรียนเชิญเจ้า อันนี้ก็รักสุขภาพรักการออกกำลังกายเนาะเจ้าเต้นบาสโลบงามเจ้าตอนนี้ก็หลายท่านก็อดใจบ่ใครไหวละอยากให้พอการประกวดนางงามงามแต้ๆนะเจ้ามาเดี๋ยวนี้อยู่ตั้งหลังและหยาบหยาบเลย เจ้า รับมอบเลยเจ้าทุนการศึกษาเนาะ ขอเสียงปรบมือตัวนะเจ้าขอบคุณเนาะเปิ่นมาจากชุมชนใจมงคลเลยนะเจ้าขอบคุณน้ำใจอันงดงามเจ้ามาร่วมงานบุญในวันนี้นะเจ้าที่วัดกาซ่องขอบคุณท่านวุฒิพงษ์นะเจ้ากาซ่องตัวนะเจ้าท่านสจแปเขต2เจ้าขอบคุณจัดหลายเรียนเชิญเจ้า สำหรับวันนี้เนี่ยเจ้าขอบคุณเจ้าหลายท่านบอกว่าวันนี้งามแต่งามว่าเจ้ายังสัญญาไว้ตะคืนเนี่ยเจ้าว่ากินข้าวไงแล้วแต่งเลยเจ้า <laughs> ใจเวลาเมิน